สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ เหมือนว่ามองไปทางไหนนะครับ ก็มีแต่คนเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมทำให้ผมเนี่ยอยากเล่นไปด้วยเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมีสเก็ตบอร์ดก่อนใช่ไหมครับ แล้วเราจะเลือกซื้อสเก็ตบอร์ดอย่างไรให้เหมาะสมกับมือใหม่อย่างเรานะครับ งั้นวันนี้ผมก็จะมาพูด MID Speech เกี่ยวกับคณิตศาสตร์กับผู้เล่นมือใหม่นะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ ผมขอตัวไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกซื้อสเก็ตบอร์ดของผู้เล่นมือใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ จากที่ผมได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกซื้อสเก็ตบอร์ดของผู้เล่นมือใหม่มานะครับ มีอุปกรณ์อยู่ สาม ชิ้นนะครับผมที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ด้วยชิ้นแรกนะครับเป็นแผ่นของสเก็ตบอร์ดนะครับ ชิ้นที่สองเนี่ยครับจะเป็น truck ของสเก็ตบอร์ด และชิ้นที่สามนะครับเป็นล้อของสเก็ตบอร์ดครับ ไปดูกันเลยครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีหน้าตาลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
ครับผมโดยเริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ deck หรือว่าแผ่นสเก็ตบอร์ด และการเลือกแผ่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ควรเลือกให้ขนาดของแผ่นพอดีกับเท้าของเรา โดยขนาดของแผ่นก็จะมีตั้งแต่ เจ็ดจุดสองห้า เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดเจ็ดห้า แปด แปดจุดสองห้า นิ้วครับ แล้วถ้าถามว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า ก็มีครับผม แต่ผมจะยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โดยเราจะวัดจากความกว้างของแผ่นนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดไซส์รองเท้าที่ผมใส่อยู่นะครับผม คือขนาด ยี่สิบแปด เซนติเมตรเนาะ ผมก็จะเลือกขนาดแผ่นเป็นขนาด แปด นิ้ว และถ้าหลายคนเท้าสั้นลงมาอย่างขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็เลือกขนาดแผ่นที่เล็กลงมาอย่าง เจ็ดจุดสองห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับผม หรือถ้าเท้ายาวตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไปก็เลือกแผ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตั้งแต่ แปดจุดสองห้า นิ้วขึ้นไปเลยก็ได้ครับผม มาดูกันที่อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับผม เจ้าสิ่งนี้ก็คือ truck ครับผม โดยการเลือก truck ของสเก็ตบอร์ดนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ truck เนี่ยจะมีหลายขนาดมากมายเลยครับ โดยขนาดของ truck ก็จะมีทั้งขนาดความสูง ขนาดความกว้างนะครับ โดยขนาดความกว้างของ truck นั้น ควรเลือกตามขนาดความกว้างของแผ่นสเก็ตบอร์ดครับ ให้ง่ายต่อการทรงตัว และขนาดความสูงของ truck มีทั้งหมด สาม ขนาดครับ หนึ่ง สูง สอง กลาง สาม ต่ำครับผม โดยการเลือกขนาดความสูงนั้นจะเน้นไปที่ลักษณะการใช้งาน และขึ้นอยู่กับขนาดของล้อด้วยครับ เช่นหากว่าต้องการเล่นท่าเทคนิคต่างๆ ก็ควรใช้ truck ที่มีขนาดต่ำ ล้อที่ใช้ก็จะมีขนาดเล็ก ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางล้อก็ สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ หากต้องการให้สเก็ตบอร์ดไถได้รวดเร็ว ก็ควรใช้ truck ที่มีขนาดสูง ล้อที่ใช้ก็จะมีขนาดใหญ่ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็จะมากกว่า ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ และหากว่าเราเป็นคนพอดีนะครับ ชอบในความพอดีก็ใช้ truck ขนาดกลางครับ ล้อที่ใช้ก็จะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก มิลลิเมตร มันก็จะ พอดีในทั้งสองแบบที่กล่าวมานะครับผมคือเล่นท่าได้แล้วก็ถ่ายได้รวดเร็วขึ้นมาครับผม มาดูกันที่อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายเลยครับผม นั่นก็คือ wheels หรือว่าล้อนั่นเองครับ ในการเลือกซื้อล้อของสเก็ตบอร์ดนะครับ ในตอนที่ผ่านมาผมก็มีการพูดถึงขนาดล้อเพื่อใช้ให้เข้ากับ truck ไปแล้วนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะพูดในเรื่องของความแข็งของล้อแล้วกันครับ ขนาดความแข็งของล้อนะครับ จะมีผลต่อสภาพพื้นผิวของพื้นที่ในการเล่นครับ โดยค่าความแข็งของล้อก็จะมีตั้งแต่ เจ็ดสิบสาม เอ ไปถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ ครับผม เรียงจากความแข็งน้อยสุดไปแข็งมากสุดนะครับ เช่น หากเป็นพื้นผิวขรุขระนะครับ ก็จะใช้ล้อที่มีความนิ่ม แต่ว่าก็จะทำให้เล่นท่ายากขึ้นนะครับ เพราะว่าเกิดการสไลด์น้อยนะครับ ล้อที่มีความนิ่มเนี่ยครับ เป็นล้อยางครับผม จะทำให้เกิดการจะทำให้เกิดแรงเสียดทานมากนะครับ ก็จะเกิดการสไลด์น้อย และหากเป็นพื้นเรียบก็จะใช้ล้อที่มีความแข็งขึ้นมานะครับ จะทำให้เกิดการสไลด์มากนะครับ เหมาะกับผู้เล่นที่มี ความชำนาญมากแล้วนะครับ ล้อแข็งเนี่ย แล้วก็มือใหม่อย่างเราควรจะเลือกแบบไหนดี สำหรับผมก็ ควรจะเลือกแบบ ผมว่าผมควรเลือกแบบกลางมากกว่าครับ ค่อนไปทางแข็งนิดนึง ประมาณ เก้าสิบ เอ อะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โห อุปกรณ์หลักก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วเมื่อเราสังเกตดูนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าต่างๆเนี่ยแปรผันตรงกันหมดเลย แล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ ตัดช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อครับผม ผมเห็นว่าค่าต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นฟังก์ชันในคณิตศาสตร์ครับผม ผมจึงนำมาเสนอใน MID Speech นี้นะครับผม แล้วก็หากว่าเรามีเพียงอุปกรณ์เพียงแค่ สาม อย่างนี้ครับ แล้วก็จะไม่สามารถประกอบเป็นสเก็ตบอร์ดได้ครับ เราจึงต้องมีอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดให้ครบทั้ง แปด อย่างนะครับ ได้แก่
หนึ่งก็คือ deck นะครับผม แผ่นสเก็ตบอร์ด สอง truck สาม wheel หรือว่าล้อนั่นเองครับ ส่วนที่อันที่สี่ครับผม grip tape ครับผม grip tape เนี่ยครับ เอาไว้ ติดกับ แผ่นของสเก็ตบอร์ดนะครับ เพื่อให้แผ่นของสเก็ตบอร์ดมีความเสียดทานมากขึ้นนะครับ ห้าก็จะเป็นแบริ่งหรือว่าลูกปืนนะครับผม เอาไว้ใส่ตรงล้อของสเก็ตบอร์ดนะครับ เพื่อให้สเก็ตบอร์ดหมุนเร็วขึ้นครับ หกก็เป็น bushing ครับผม หรือว่ายางรอง truck ครับ เจ็ดก็เป็นฮาร์ดแวร์ครับผม หรือว่า อุปกรณ์เอาไว้ติดกับ truck แล้วก็แผ่นของสเก็ตบอร์ดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ แปดครับ ยางรอง truck riser ครับผม เจ้าตัวนี้ครับ เอาไว้รอง truck กับแผ่นสเก็ตบอร์ดครับ เพื่อลดความเสียหายที่เวลาเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วเกิดการกระแทกนะครับ ซึ่ง truck เป็นเหล็กนะครับ สเก็ตบอร์ดเป็นไม้ เวลากระแทกก็จะเกิดความเสียหายได้ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยลดความเสียหายในการกระแทกครับผม
นี่ครับผมอุปกรณ์ต่างๆ ครบแล้วกลายเป็นสเก็ตบอร์ดอยู่ในมือผมตอนนี้ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมผมก็ขอตัวลาไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อนครับผมขอบคุณครับ